I am really a super star ฉันนี่แหละคือซูเปอร์สตาร์ บทที่ ยี่สิบสอง ได้ลงหนังสือพิมพ์ เวลาดึกสงัด ตอนสี่ทุ่มกว่า หลายคนต่างเลิกงานแล้ว แต่จางเย่กลับเข้าห้องสตูดิโอนั่งทำงานล่วงเวลาเพียงลำพัง เขาไม่สามารถจองห้องอัดได้ในช่วงเวลากลางวัน แถมงานที่ไปเป็นดีเจแขกรับเชิญในรายการพูดคุยรอบโลกยังเกิดความล่าช้า ชายหนุ่มจึงเพิ่งมีโอกาสได้เข้ามาอัดดึกดื่นป่านนี้ คนขุดสุสานที่อัดไว้ล่วงหน้าได้ออกอากาศไปหมดแล้ว เขาจึงจำเป็นต้องมาอัดเพิ่มในคืนนี้ เหลือเวลาอีกเพียงชั่วโมงครึ่งเท่านั้น กระชั้นชิดมาก กองทัพของเหล่าผู้ปล้นสุสานทำงานกันอย่างหนัก ทั่วทุกมุมของสุสานได้ถูกขุดขึ้นมา โถ่เว้ย มันไม่ใช่แบบนี้สิ เปลวไฟของเทียนพลิ้วไหวไปมาตรงมุมทิศอาคเนย์ หากเทียนที่อยู่ทิศอาคเนย์ดับไปเมื่อไหร่ เช่นนั้นต้องทำการเก็บสมบัติไว้ที่เดิมแล้ว ให้คารวะสามครั้งด้วยความเคารพและกลับไปทางเก่าทันที การอัดรายการตอนนี้แตกต่างจากคราวก่อนๆที่ผ่านมา มีการสะดุดหลายครั้งระหว่างการทำงาน จางเย่รู้สึกว่ามันยากเหลือเกิน เขาไม่คิดเลยว่าวันนี้จะมาถึงเร็วขนาดนี้ จางเย่ใช้หนังสือเรื่องนี้ในการฝึกอ่านแบบไม่ดูสคริปต์ก็จริง แต่เขาทำได้เพียงช่วงต้นๆเท่านั้น ต่อให้ความทรงจำของเขาจะดีแค่ไหน เขาก็ไม่อาจท่องจำคำมากกว่าหนึ่งแสนคำในเรื่องคนขุดสุสานออกมาได้หรอก ชายหนุ่มจำได้เพียงส่วนต้นๆเท่านั้น ทำให้มันเกิดปัญหาขึ้นมาทันที จางเย่เดินเข้ามาสู่จุดของเรื่องที่เขาจำได้ไม่ดีนัก จางเย่เล่าเรื่องไปในทิศทางของพล็อตเดิมก็จริง แต่ยังไงมันก็ไม่ใช่เรื่องเดิมตามต้นฉบับดั้งเดิม มีหลายครั้งที่เขาด้นสดแต่งเองบ้าง บางอย่างก็เพิ่มเข้าไปเพราะจำไม่ได้ ในงานส่วนนั้นๆจึงค่อนข้างหยาบและมีเนื้อหาที่อ่อนลง เขารู้ดีว่าหากเป็นเช่นนี้ต่อไปมันจะส่งผลต่อเรตติ้งของรายการอย่างแน่นอน ชายหนุ่มจึงหยุดแล้วเลื่อนกลับไปลบเนื้อหาส่วนเมื่อกี้ทิ้งก่อนจะทำการอัดใหม่ หลังจากตะกุกตะกักไปสักพัก เขาจึงสามารถอัดรายการได้เสร็จทันเวลาก่อนเที่ยงคืน ชายหนุ่มใช้วิธีแถไปบ้างเล็กน้อยสำหรับตอนที่แล้วกับตอนนี้ แต่เขาไม่รู้จะทำอย่างไรดีกับตอนต่อไป เฮ้อ ถ้าเกิดคุณภาพมันตกลงจนส่งผลต่อเรตติ้งของผู้ฟัง อย่างนั้นจะเกิดอะไรขึ้นกันนะ หลังจากเสร็จงาน จางเย่ยืนพิงหน้าต่างจุดบุหรี่สูบ ความจริงแล้วสถานีวิทยุมีข้อห้ามสูบบุหรี่ แต่เมื่อมันดึกจนไม่มีใครแล้ว ชายหนุ่มจึงไม่ได้ใส่ใจอะไร ทันใดนั้น โทรศัพท์ของเขาก็ดังขึ้น จางเย่ได้แต่สงสัยว่าใครกันที่โทรมาดึกดื่นป่านนี้ เขารับสายและกรอกเสียงพูด ฮัลโหล เสียงที่ได้ยินบ่งบอกว่าอีกฝ่ายเป็นผู้ชาย ฮัลโหล คุณจางเย่ใช่ไหมครับ ผมโทรมาจากปักกิ่ง ก่อนที่อีกฝ่ายจะพูดเสร็จ จางเย่ที่คิดว่าอีกฝ่ายเป็นพวกมิจฉาชีพจึงกล่าว ฉันไม่สนว่านายจะมาจากไหน จะปักกิ่งหรือเซี่ยงไฮ้ แต่อย่ามาบอกเชียวล่ะว่าฉันถูกลอตเตอรี่ ฉันถูกไปแล้ว สี่สิบเจ็ด ครั้งปีนี้ ได้รถ บี เอ็ม ดับเบิลยู มาสามคัน เบนซ์อีกสองคัน รวมเงินทั้งหมดก็เป็น สิบสองล้านสองแสนหนึ่งหมื่นสามพัน หยวน อย่ามาพูดด้วยนะว่าลูกสาวของฉันถูกลักพาตัว นายคงต้องช่วยฉันหาแฟนก่อนเลยอย่างแรก หรือจะโทรมาขายไส้กรอกหมูงั้นเหรอ เอาจริงๆ ฉันมีเงินเหลืออยู่แค่ หนึ่งจุดห้า หยวน ในกระเป๋าฉัน ถ้าเป็นนาย ฉันจะรีบวางสายทันที มันไม่คุ้มหรอกที่จะเสียเวลาเกลี้ยกล่อมฉันตั้งห้านาที เพื่อจะได้เงินแค่ หนึ่งจุดห้า หยวนน่ะ ค่าคอมมิชชั่นที่ได้ยังไม่พอจ่ายค่าโทรศัพท์เลยมั้ง เมื่อเผชิญกับเหล่ามิจฉาชีพแบบนี้ จางเย่ค่อนข้างมีประสบการณ์รับมือได้ดี เอาล่ะ ทีนี้จะพูดอะไรก็ว่ามา ถ้าหากเป็นคนอื่นที่เจอเหตุการณ์ตอบรับแบบป่าเถื่อนของจางเย่เข้า พวกเขาคงวางสายหนีกันแทบไม่ทัน แต่ทว่าชายคนนี้ไม่ได้ทำเช่นนั้น เขาพูดแบบงงๆ ผมไม่ใช่คนขายแฮมหรือไส้กรอกครับ ผมเป็นนักข่าวจากหนังสือพิมพ์ปักกิ่งไทม์ นี่ใช่คุณจางเย่หรือเปล่าครับ จางเย่อุทาน นักข่าวฮะ ขอโทษที ผมพลาดเองจริงๆ คิดว่าเป็นพวกมิจฉาชีพซะอีก ชายคนนั้นกล่าว ไม่เป็นไรครับ ผมได้เบอร์คุณมาจากเพื่อนที่ทำงานสถานีวิทยุอีกต่อหนึ่ง ขอเข้าเรื่องเลยนะครับ เรื่องที่เกิดขึ้นวันนี้ในรายการพูดคุยรอบโลก ทางทีมงานของเราสนใจกลอนทั้งสองบทของคุณมาก เราอยากจะตีพิมพ์มาลงหนังสือพิมพ์วันพรุ่งนี้ ก็เลยโทรมาแจ้งให้คุณทราบก่อน และผมก็อยากจะถามชื่อของกลอนทั้งสองด้วย คุณไม่ได้บอกชื่อมันไว้ตอนออกอากาศนะครับ จางเย่เพิ่งเข้าใจ ครุ่นคิดอยู่ชั่วครู่ก่อนจะบอกไป กลอนที่สองชื่อว่าชั่วอายุคน นักข่าวคนนั้นถึงกับงง ชั่วอายุคน ชื่อมันดูไม่ค่อยเข้ากับเนื้อหาของกลอนเท่าไหร่นะครับ ชื่อชั่วอายุคน นั้นความจริงมันเหมาะกับชื่อหัวข้อแบบอื่นมากกว่า กู้เฉิงผู้แต่งกลอนนี้ตั้งใจให้มันอยู่ในความคิดของผู้คนในแต่ละยุคแต่ละสมัย ตอนที่จางเย่ท่องมันให้เด็กสาวคนนั้นฟัง เขาไม่ได้บอกชื่อของกลอนและความหมายที่แฝงอยู่ในชื่อ ทำให้ขาดความหมายที่ยิ่งใหญ่ของชื่อกลอนอันเป็นส่วนสำคัญไป จางเย่เคารพในความสามารถของกู่เฉิงและเหล่าบรรพบุรุษที่เขาได้หยิบยืมภูมิหลังความรู้สติปัญญามาใช้ ดังนั้น จะให้เขาไปเปลี่ยนชื่อของกลอนตามใจได้อย่างไรกันล่ะ จางเย่เป็นชายหนุ่มที่มีอารมณ์ศิลปินสูง อีกทั้งยังเป็นคนดื้อด้านแน่วแน่ในหลักการของตนเอง ต่อให้ชื่อกับเนื้อหาจะไม่เข้ากันแล้วยังไงล่ะ ชายหนุ่มรู้ความหมายของชื่อมันแตกต่างจากสิ่งที่สื่อออกไปในรายการ แต่นี่เป็นงานชิ้นเอกของโลกเขาเชียวนะ งานคลาสสิกเช่นนี้ควรถูกวางไว้บนหิ้งอย่างดี จางเย่คิดกับตนเอง ถึงแม้ว่าคนเขียนตัวจริงจะไม่รู้ก็เถอะ แต่การที่เราเปลี่ยนชื่อตามใจตนเอง ไม่ว่าจะด้วยเหตุผลอะไรก็ตาม มันเป็นเรื่องที่ทำได้งั้นเหรอ เรื่องคุณธรรมแบบนี้ควรจะทำยังไง คำตอบมันชัดเจนอยู่แล้ว แฮ่แฮ่ แน่นอนว่าทำได้สิ จางเย่ตอบกลับ ถ้าอย่างนั้นพิมพ์ตามที่คุณคิดว่ามันเหมาะสมแล้วกัน ตราบใดที่มันได้ตีพิมพ์ จะทำอะไรกับมันก็ได้ ผมไม่ว่าอะไร ต่อให้คุณจะแต่งชื่อมันให้เว่อร์วังมากกว่านี้ เพื่อเพิ่มยอดขายก็ตาม จางเย่เป็นชายที่ยึดมั่นในหลักการของตน แต่บางครั้งเขาก็เป็นคนที่ไม่มีหลักการได้เช่นกัน นี่มันปักกิ่งไทม์เชียวนะ มันไม่ใช่สำนักพิมพ์เล็กๆ แบบตอนที่ตีพิมพ์ข่าวเรื่องคนขุดสุสานหรอกนะ นักข่าวคนนั้นแทบจะกระอักเลือดออกมาหลังจากได้ยิน เขาแค่พูดมันออกไปตามที่ใจคิด ใครจะไปรู้ว่าจางเย่จะตอบกลับมาแบบนี้กันล่ะ จางเย่เป็นนักกวีรุ่นใหม่ที่สามารถแต่งชิ้นงานออกมาได้สุดจะคลาสสิกเช่นนี้ แต่อยู่ๆบอกว่าจะให้เปลี่ยนชื่อของกรก็ทำได้เนี่ยนะ ชิบหาย นี่นายไม่มีความทะนงตนในฐานะกวีบ้างหรือไง ไม่อยากจะเชื่อเลยว่าจะมีนักกวีแบบนี้อยู่ในโลกด้วย นักข่าวที่งงเป็นไก่ตาแตก พร้อมตอบกลับน้ำเสียงสำลักไอแครกๆ ผมไม่ได้หมายความว่าอย่างนั้น ผมคิดว่าเราใช้ชื่อที่คุณตั้งชั่วอายุคนนั่นแหละดีละ มันเป็นงานของคุณ ผมไม่มีสิทธิ์ไปเปลี่ยนแปลงตามใจหรอก อย่างนั้นก็ได้ จางเย่ตอบอย่างไม่สนใจ หลังจากพูดคุยกันอีกสักพัก พวกเขาจึงวางสาย จุดแข็งของจางเย่คือ เขาเป็นคนที่ไม่มีอาการตื่นเวที หลังจากสายตัดไปชายหนุ่มแทบจะเก็บความตื่นเต้นของตนไว้ไม่อยู่อีก เขากำลังจะได้ลงข่าวปักกิ่งไทม์ด้วย ชื่อเสียงกำลังมาแล้ว เป็นอีกก้าวหนึ่งที่ขยับเข้าใกล้ความฝัน โอ้ใช่แล้ว ฉันควรจะดูค่าชื่อเสียงของตัวเองสักหน่อย เขาเปิดหน้าต่างเกมขึ้นมา ค่าชื่อเสียง เก้าหมื่นห้าพันสามร้อยสี่สิบสี่ อะไรกัน มากมายขนาดนี้เชียว จางเย่ตกใจ เช้าวันเสาร์ที่ผ่านมา เขาได้ใช้ค่าชื่อเสียงไปจนหมดแล้ว ค่าชื่อเสียงที่ได้มาจากคนขุดสุสาน ปกติจะเพิ่มขึ้นราวๆ สองหมื่น จุดต่อวัน ส่วนวันหยุดสุดสัปดาห์สองวัน เขาจะได้ค่าชื่อเสียงมากกว่า สี่หมื่น จุด ดังนั้นหากนับในอัตราวันหยุด ค่าชื่อเสียงของเขาควรจะเพิ่มขึ้นไม่ถึง ห้าหมื่น จุดสิ นี่แปลว่ารายการ พูดคุยรอบโลก ที่ออกอากาศสดวันนี้ ให้ค่าชื่อเสียงเขามากกว่า ห้าหมื่น จุดเชียวหรอ สมแล้วที่ได้ชื่อว่าเป็นรายการอันดับหนึ่งของช่องวรรณกรรม แค่จำนวนผู้ฟังก็แตกต่างกันมากขนาดนี้แล้ว แน่นอนว่าด้วยผลงานอันน่าทึ่งของจางเย่ก็มีส่วนช่วย กลอนทั้งสองบทถูกใช้ได้ถูกจังหวะตรงกับสถานการณ์ จึงครอบครองจิตใจของผู้คนได้ไม่ยาก และแล้วก็จบไปแล้วนะครับ กับนิยายเรื่อง I am really a superstar ฉันนี่แหละคือ super star บทที่ 22 ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับฟังกันนะครับ ขอบคุณครับ